กำลังนั่งชิลๆอยู่หลังร้านเลยคุณผู้ชมนี่ฮะ มีคนเอามีดหมอหลวงพ่อจ้อยมาปล่อยให้นะครับผมซึ่งยังเด็ดเลยนะครับบริเวณด้ามเนี่ยเป็นงา นะแล้วก็บริเวณฝักเนี่ยแหมรัดต่างๆคือแบบสวยแจ่มใสอะนะแล้วเป็นไงเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆดีกว่ามา อ่ะคุณผู้ชมครับ คือบริเวณด้ามงาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอี่ยมมากนะครับเพราะว่าดูแลดีมากคนที่เอามาปล่อยให้เนี่ยก็ดูผู้รากมากดีเลยนะครับผมเนี่ยนะ คือเขามาปล่อยเนี่ยไม่ใช่อะไรเขาก็บูชาเล่มอื่นผมไปแล้วก็เหมือนเอาเล่มนี้มาเทิร์นนั่นแหละครับผม เนี่ยของหลวงพ่อจ้อยครับแหมรัดคือเป็นเงินเด่นชัดมาก แล้วก็บริเวณไม้ต่างๆนะครับแห้งเดิมดีนะ เนี่ยคือถ้ามีความแบบแหมถักที่เป็นของช่างพยุหะเนี่ยจะมีความละเอียดมากนะฮะ เนี่ยตาค่อนข้างถี่นะครับผม คือดูจากภายนอกนี่คือแทบจะชัดเจนแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูภายในกัน อ่ะลองดูภายในนะครับ คือเสมาเนี่ยเป็นเสมาเต็มใบเป็นลายตอกนะครับผมแล้วก็จะมีอักขระนะครับ ซึ่งอักขระเนี่ย ไม่ค่อยมีใครอ่านให้ฟังกันนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่บางคนนะคือเขาเทรดเฉยๆเขาไม่ได้สะสมจริงๆนะครับผมแต่ว่าการอ่านอักขระที่อ่านออกเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถ เข้าใจลายมือตอกได้ง่ายขึ้นนะครับผมอย่างลายตอกตัวนี้จะเป็นสักกะสะวชิราวุธังนะครับผมแล้วก็จะเป็นณชารีตินะแต่มีตัวมิมาแทรกตรงนี้นะครับผมเนี่ยซึ่งลายตอกนะลึกก็ชัดเจน เกล็ดปลาเดิมนะฮะแล้วก็มีร่องเลือดขนาดยาวด้วยนะตรงนี้คือสนิมมันจะกินแบบเป็นปานเลยนะ ไม่ได้กินทั้งแผ่นแต่จะกินเป็นช่วงๆนะครับเนี่ย เสมาเต็มใบครับผม นะ ก็ รับประกันแท้ให้นะครับผมเดี๋ยวไปเช็ดน้ำยารักษาใบมีดสักหน่อยเนี่ยน่าจะแจ่มแจ๋วเลยครับผม งาก็สวยฉ่ำนะ อันนี้งาค่อนข้างสวยนะครับผมแม่รัดต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าช่างพยุหะเนี่ย ทำแม่รัดได้สวยมากนะครับผมแล้วบริเวณตรงกลั่นมีดต้องไม่มีรอยเชื่อมนะ ต้องไม่มีรอยเชื่อมนะครับ อย่างนี้ก็รับประกันแท้ให้นะครับผม สำหรับเล่มนี้นะครับผมมันจะเป็นรุ่นแรกนะครับจะออกราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนาะก็ท่านใดสนใจนะครับเล่มนี้ปล่อยเช่าบูชาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ถูกใจทักมาได้เลยนะครับผมไซส์ขนาดใหญ่ๆแบบเก้านิ้วแบบนี้นะครับผมมีเล่มเดียวนะแต่ใบห้านิ้วพกพาไปไหนมาไหนก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าสาริกาหรือว่ามีดปากกาแต่เป็นมงคลแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเล่มนี้สวยเฉียบเลยทีเดียวนะครับ